ค่ะ หัวข้อย่อยที่ 5 นะคะ ปัญหาการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ ปัญหามีตลอดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอุปสรรคต่อการจัดการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ก็ลองมาดูพิจารณาว่าถ้าในมุมมองของนักวิชาการอะมองว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างในการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ บุคคลสำคัญ ผู้บริหารโรงเรียนนะคะ อาจจะไม่สนับสนุนหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้ มีปัญหา ท่านอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ท่านอาจจะไม่สนับสนุนของการใช้หลักสูตรนี้ นะคะ เนี่ยก็จะเป็นปัญหาสำคัญ แล้วบางทีลูกน้องก็ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงท่านได้นะคะ ปัญหาของครูเองนะคะ ครูก็คิดว่าต้องสอนแบบเดิม จะมาเปลี่ยนทำไมของเก่าก็ดีอยู่แล้วนะคะนะเราก็ต้อง ตามกระแสโลกนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็หน้าภาระหน้าที่เยอะ แต่อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ในการที่จะต้องศึกษาหลักสูตรใหม่ นะคะ นิเทศเอง ก็ไปดูชั่วโมงได้อย่างไม่ทั่วถึง นะคะ หรือบางนิเทศอะไม่มีความรู้เอง อันนี้ยิ่งลำบากใหญ่เลย แล้วก็ไป อธิบายในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งอาจารย์ก็เลยแบบเลือกที่จะนิ่ง อาจารย์ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะต่อมา แต่ที่ถูกต้องคืออาจารย์ก็ต้องพยายามไปรู้หรือบอกเขาว่าเอ้ยไปลองศึกษาที่ตรงนี้ดูสิเนาะ อาจารย์จะชี้ให้ว่าหนองน้ำอยู่ตรงนั้นนะ สัตว์น่ารักน่ารัก หรือมนุษย์น่ารักน่ารักอย่างพวกเราไปหาเอาเองบ้างนะ นะคะ มีหน่วยงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้หลักสูตรนะคะ ทั้งในระดับจังหวัดทั้งระดับอำเภอเลย เมื่อก่อนล่าช้ามาก เอกสารก็คือบอกเราว่าด่วนที่สุด เลยวันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังดีมี PDF มี LINE อะไรนะคะ เขาก็จะแคปรูปมาให้เราก่อนเนาะก็ ค่อนข้าง ดีมากกว่าแต่ก่อนนะคะ ขาดการประชาสัมพันธ์ นะคะ รู้อย่างกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ งบประมาณไม่ถึง อันนี้ก็คือแก้ยากมาก ต้องพยายามหาจุดอื่นมาแทรกเอานะคะ แล้วก็ อบรมเนอะบางทีก็สอนอย่างเดียวอะไม่ได้ปฏิบัติเพราะทำก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือข้างบนก็คือจากที่เป็นนักวิชาการนะคะ อาจารย์วิชัยวงศ์ใหญ่นะก็มองเรื่องของปัญหานะคะว่าบุคคล รวบเลย บุคคลก็คือบุคลากรไม่ว่าจะเป็นศึกษานิเทศผู้บริหารครู นะคะ มีปัญหา กระบวนการ นะคะ ไม่มั่นใจมีปัญหาในการทำงานมีข้อบกพร่องก็ไม่รู้จะไปถามใคร นะคะ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ นะคะ ถ้ามองเป็น3อย่างนี้ ปัญหาเรื่องของความพร้อมในการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ คือสมัย 45 เลยนะ ก็คือ 20 ปีที่แล้วอินเทอร์เน็ตมันยังไม่ค่อยมีหรอกค่ะนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องของการจัดอบรมเรื่องของงานต่างๆค่ะก็จะมีปัญหาของผู้บริหารสถานศึกษา ตอนนี้ผู้บริหารต้องจบทางด้านบริหารการศึกษาเท่านั้นนะคะ ปัญหาเรื่องของการเตรียมการสอนนะคะ ครูไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าหลักสูตรเองอ่ะก็ไม่ชัดเจนนะคะ บางครั้งอ่ะวิชาเอกอ่ะ ก็ไปเอาคุณครูสาระอื่นมาสอนนะคะ การ แบ่งจำนวนคน ไม่ค่อยดีมากนักนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินการจ้างด้วย แล้วก็โรงเรียนบางโรงเรียนมีขนาดเล็กไงนะคะ มันก็เป็นปัญหาที่แบบเป็นโซ่เนาะนะคะ ปัญหาเรื่องของการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดการเรียนรู้นะ เนื่องจากว่าแต่ละท้องถิ่นนะคะ ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ควรสร้างความตระหนักว่า เรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย ถ้า มีมาอยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้สืบทอดต่อเนื่องไปให้เด็กรุ่นหลังได้พอเข้าใจบ้างนะคะ ปัญหาการจัดการเรียนรู้แล้วก็วัดและประเมินผลเนาะเป็นปัญหาที่บางทีผู้สอนไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการสอน เราเคยประสบเขาเจอยังไงสื่อ เอกสารไม่มีผู้สอนไม่วัดและประเมินที่ถูกต้องนะคะ เรารู้สึกว่าอันนั้นอันนี้ไม่ดีอะเวลาเราไปทำอะค่ะอาจารย์ก็อยากให้เพลาๆลงบ้างนะคะ ครูไม่มั่นใจในหลักสูตรเลยนะคะ ไปเปลี่ยนเนื้อเรื่องนั้นมาก่อนเนื้อเรื่องนี้ นะคะ เป็นโดยเฉพาะพวกวิทยาศาสตร์เขาชอบสลับเรื่องกัน ไปดูสิหลักสูตรที่ 445160น่ะเขาจะสลับโดยเฉพาะพวกวิชาเพิ่มเติมนะสลับบทไปสลับบทมานะคะ สลับเป็นบทไม่ได้สลับเนื้อเรื่องย่อยลูก ลองไปดู นะคะ ปัญหาการนิเทศติดตามผล โรงเรียนไม่ได้มีการวางแผนไว้ นะคะ แล้วก็ ศึกษานิเทศก็ได้รับการให้ไปดูแต่ห้องที่ดีๆ เพราะว่าที่โรงเรียนก็กังวลว่าเดี๋ยวไม่ดีแล้วก็จะยาวไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นแต่ว่าเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่ได้เจอความเป็นจริงบนโลกเรานะคะ ปัญหาเหล่านี้แหละนะคะ เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ระบบการศึกษายังไม่ค่อยดีนักนะคะ ถ้าเราอยากให้ปัญหานี้หมดไปเราอาจจะต้องเปิดใจ มันก็ใจบางๆแหละ มีคนมาว่านะคะ แต่ก็ ลองค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ก็คิดว่ามันน่าจะดีมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แต่บางสิ่งที่เขาว่าเราอ่ะอาจจะ ไม่ถูกต้องเนาะ นะคะเราก็ต้องฟังเขาอยู่ดีนะคะแล้วก็พยายามอธิบายเขาถ้าอธิบายไม่ได้นะเราก็ ลองหาลู่ทางอื่น นะคะก็น่าจะพอช่วยได้หัวข้อถัดไปบ้างรูปแบบการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้หลักสูตร มันจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะเขาก็บอกว่าปกติแล้วเขาจะวิจัยและพัฒนา นะคะ เพื่อจะได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะบางครั้งก็ใช้แบบผสมผสานก่อน นะคะจุดอ่อนของอันนี้ก็คือสิ้นเปลือง นะคะ ตัวเป็นตัวกลางบ้างในการเปลี่ยนแปลง ใช้บุคคลเลยในการที่จะช่วยในการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบไม่มีรูปแบบ นะคะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบนำไปใช้ได้ยากมากที่สุด นะคะ อันนี้หัวข้อนี้เขาพูดเรื่องอะไรอะคะอาจารย์เขาพูดว่าคนเราอะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สิ่งที่เราจะมาช่วยทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นั้นน่ะ เราอะก็ต้องมาดูรูปแบบว่ารูปแบบไหนที่จะดีที่สุดนะคะรูปแบบที่ได้รับการยอมรับก็คือรูปแบบการวิจัยและพัฒนา นะคะเพื่อจะได้ มีระบบระเบียบ ที่ชัดเจนนะคะในการทำ ข้อมูลขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพได้นะคะแล้วพอเรา จัดออกมาเป็นรูปแบบนี้เราก็เอามาใช้ฝึกอบรมนะคะก็จะช่วยทำให้ มนุษย์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในหน้านี้นะคะทั้งหมด การนำหลักสูตรไปใช้อะค่ะต้องวางแผนอย่างเป็นระบบ ขั้นที่1ก็คือวางแผนก่อน นะคะแล้วก็กำหนดขั้นตอนมอบหมายหน้าที่ทำคำสั่งมาเลยว่าใครดูแลเรื่องไหนอย่างไรนะคะก็จะทำให้มีปัญหาน้อยที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะดังนั้นในหัวข้อของ เรื่องนี้นะคะก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร นะคะว่าจะมีวิธีการในการประเมินและปรับปรุงหลักสูตรอย่างไรบ้างนะคะคนที่ รู้ว่าวิชาพัฒนาหลักสูตรเนอะต้องสอบเรื่องของใบประกอบวิชาชีพจำเป็นจะต้อง ใช้ในการสอบครูผู้ช่วยนะคะเวลาอาจารย์เรียนหนังสือเนอะ บทที่4เนี่ยอาจารย์ก็จะดูว่าเขามีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็จะโน้ตย่อยๆไว้นะคะ ทั้งหมด200หัวหน้าเราอ่านไม่ทันหรอกลูกนะคะเราก็เลื่อนไป หาชื่อเรื่องเขา นะคะ แบบที่หนึ่งนะ เลื่อนไปหาชื่อเรื่องเขา อาจารย์จะโน้ตเป็นแผ่นกระดาษกระดาษหนึ่งไว้สรุป ไม่งั้นอ่านหนังสือไม่ทันหลายวิชา เนี่ยนี่ขนาดบทเดียวยังตั้งหลายหน้าเลย นะคะ ขั้นที่หนึ่งการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่มีงานด้านไหนที่สำคัญ แค่นี้ นะคะ แล้วก็ พยายามจดหัวชื่อหัวข้อย่อยว่านำหลักการการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ ก็คือกระบวนการที่ทำให้ ใช้ได้สำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะคะภาระงานที่สำคัญมีอะไรบ้างโยงออกมา จดแบบนี้ใช้เวลานาน มาดูแบบที่สองกันบ้าง ปิ้นสารบัญเลยลูก <laughs> สารบัญเนื้อหา จดรายละเอียดข้อมูลน่ะตรงนี้ อันไหนมันเยอะอาจารย์ก็โยงซ้ายโยงขวาไปเรื่อยๆ นะคะ ปิ้นหน้าหลัง นะคะ แล้วก็แบบจดพวกนี้ลงไป ดี อ่านหนังสือรอบเดียว นะคะ เนี่ยก็เขียนไปว่าวิชาการพัฒนาหลักสูตรนะแล้วก็มีเนื้อหาอะไรเนี่ย แล้วก็จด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 ไว้ นะ ช่วยได้เนอะ ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องมาอ่านอ่ะ เราก็มาเอาอันนี้ไปอ่านเลย ไม่ต้องไปนั่งเปิด200กว่าหน้านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ